You're listening to Happy Trader Podcast. กราฟไม่ได้หลอกคุณ คุณต่างหากที่หลอกตัวเอง เคยเป็นไหมคะ ตอนวิเคราะห์กราฟ โคตรนิ่ง เงินเข้าจริงๆ กลับมือสั่น ใจเต้น หายใจไม่ทั่วท้อง ก่อนเข้าไม้ บอกตัวเอง ไม้เล็กๆ ซ้อมเฉยๆ แต่พอผิดทาง กลายเป็นไม้ใหญ่ที่สุดในชีวิต ตั้ง stop loss ไว้สวยงาม แต่พอราคาจะชน SL กลับขยับ ลาก ย้าย และคิดไปเองว่า เอาเหอะนะ เดี๋ยวมันก็กลับมาแหละ ถ้าใครเป็นอยู่ ลองฟังให้จบค่ะ เพราะพอดแคสต์นี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแต่งแต้มอะไร แต่อยากช่วยเทรดเดอร์ทุกคน ให้คุณนั้นนำ mindset ดีๆ จิตวิทยาการเทรดนี้นำเอาไปใช้ มีสุขมีความตั้งใจที่จะช่วยให้กับทุกคน ยกระดับการเงิน ยกระดับการเทรด เป็นคนที่ดีขึ้นและเก่งขึ้น ฟังให้จบนะคะ จะมีเทคนิคดีๆ อยู่ในพอดแคสต์นี้ จะว่าไปแล้ว ปัญหาที่คุณเทรดเสียซ้ำๆนั้น ไม่ใช่เพราะคุณอ่านกราฟไม่เป็น แต่เป็นเพราะจิตคุณยังไม่พร้อมอยู่กับความเป็นจริงของตลาด มีหนังสืออยู่เล่มนึงค่ะ ที่มีสุขได้เคยอ่านแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆเลย ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์นี้ ชื่อว่า Trading in the Zone ของ Mark Douglas เขาพูดไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า ตลาดนั้นซื่อตรงเสมอ แต่ใจเราต่างหากที่มันไม่นิ่งและชอบโกงตัวเอง วันนี้มีสุข จะมาชวนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนั้น มาเทรดเหนือจิต ไม่ใช่แค่เหนือกราฟค่ะ เป็นกันไหมที่เทรดเสียซ้ำๆ นั่นไม่ใช่เทคนิคไม่ดี แต่จิตยังไม่ยอมรับความจริง Mark Douglas ได้สอนไว้ว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่รู้เยอะ แต่ก็แพ้เยอะอยู่ดี เพราะเรานั้นเอา mindset โลกปกติมายัดใส่ตลาดที่มันไม่ปกติ โลกปกติของเรามันก็เป็นแบบนี้เช่น เราอยากแน่ใจ อยากปลอดภัย อยากทายให้ถูก อยากให้สิ่งที่เราคิดมันจะต้องเกิดสินะ แต่ในโลกของตลาด มันเป็นแบบนี้ เช่น อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีอะไรที่แน่นอน 100% แบบชัวร์ๆชนะแพ้เป็นการกระจายแบบสุ่ม เกิดขึ้นได้ทั้งแพ้และชนะ ทั้งนี้ค่ะ เรื่องของแท่งเทียน ทุกๆแท่งเทียนคือพฤติกรรมมนุษย์รวมกัน ไม่ใช่กราฟในฝันของเรา เพราะงั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าเทรดด้วยความรู้สึก เฮ้ยมันต้องใช่ มันต้องชัวร์สินะ พอกราฟไม่เป็นดั่งใจ สมองก็เริ่มทำงานแบบปกป้องตัวเองทันที เลยเกิดอาการเช่น ย้าย SL แก้มือทบไม้ปิดกำไรเร็ว ปล่อยขาดทุนยาวเลย บางครั้งลากไปเกือบ 50% ยังไม่ยอมปิดคิดดูสิ ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้นะจริงไหมล่ะ แต่เพราะว่าใจคุณยังรับความเสี่ยงไม่เป็นต่างหาก แท้จริงค่ะ กราฟสะท้อนตลาดและใจสะท้อนตัวตนของคุณ มาร์ค ดักลาส กล่าวว่า ตลาดเป็นแค่ข้อมูลที่เคลื่อนไหว สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นความเจ็บปวดคือวิธีที่คุณมองมัน ลองดูดีๆค่ะ เมื่อกราฟมันแดง บางคนเห็น ก็เลยเข้า แต่บางที เฮ้ย เดี๋ยวมันเขียว บางคนก็เห็น ก็เลยเข้าไปเหมือนกัน กลายเป็นว่ากราฟในภาพเดียวกัน แต่ตัวตนภายในนั้นต่างกัน ใจของคุณนั้นสะท้อนอะไรล่ะ ถ้าในใจเต็มไปด้วยความกลัว คุณก็จะเห็นแต่สัญญาณที่พังๆ แต่ว่าถ้าในใจคุณเต็มไปด้วยความโลภ คุณก็จะเห็นแต่สัญญาณที่เข้าข้างไม้ในมือ แต่ว่าถ้าบางทีในใจเต็มไปด้วยแผลเก่า คุณก็จะไม่กล้าเข้าไม้ใหม่ตามแผน ลองซื่อสัตย์กับตัวเองสัก10วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดเวลา ตอนนี้นะ คุณเทรดมาจากอะไรคะ ลองฟังดูค่ะ ไหนลองฟังแล้วไหนพิมพ์ใต้เม้นต์มาหน่อยนะว่า มีเสียงอะไรโผล่มา คุณเทรดมาจากอะไรคะ เทรดมาจากแผนไหม หรือเทรดมาจากแผล อันไหนกันแน่คะ ตอบตัวเองได้ไหม ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะ มันมีเสียงในหัวจากใจพูดว่าอะไรคะ ลองพิมพ์เม้นต์กันมาค่ะ มีสุขอยากรู้เหมือนกันนะ ว่าเสียงนั้นมันโผล่อะไร ตอนนี้ฉันเทรดจากจุดจุดจุดเติมคำในช่องว่างของคุณเลยค่ะ เทรดมาจากอะไรคะ คราวนี้เนี่ย ใจที่ไม่นิ่ง มันเท่ากับโรงงานผลิตพฤติกรรมหลอกตัวเอง พฤติกรรมหลอกตัวเองของเทรดเดอร์มักจะมาในรูปแบบที่โคตรมีเหตุมีผล เช่น ขยับ SL อีกนิด เผื่อเขาจะเมตตา ขาดทุนนิดเดียว เดี๋ยวก็ดีเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก หรือว่าไม้นี้ไม่ต้องทำตามแผนหรอก ไม้เดียวเอง หรือเดี๋ยวค่อยบันทึกการเทรดทีหลังก็ได้ ตอนนี้แก้มือก่อน เป็นต้น ความจริงก็คือว่าทุกครั้งที่คุณไม่ทำตามแผน คุณกำลังส่งคำสั่งไปหาจิตใต้สำนึกว่าแผนไม่สำคัญ อารมณ์สำคัญกว่า แล้ววันหนึ่งคุณจะลุกขึ้นมาบอกว่า โห ทำไมฉันไม่มีวินัยเลยเนี่ย ทั้งๆที่คุณสร้างโปรแกรมนั้นขึ้นมาเองทุกวัน ไหนใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ฟังต่อให้จบนะ แล้วจินตนาการดูค่ะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีสุขจะแบ่งปันทุกคน ฟังให้จบนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันสำคัญเผื่อว่าจะเอาเรื่องนี้เอาไปใช้นะคะ อย่างมีสุขเอง เริ่มต้นเรียนรู้เรื่อง NLP เรื่องของการเปลี่ยนโปรแกรมในหัว คราวนี้เวลาเราเปลี่ยนโปรแกรมในหัวแล้วเนี่ย ความคิดเปลี่ยนผลลัพธ์ในการเทรดก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ พอเอามาใช้กับการเทรด แล้วมีสุขก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน มีสุขจบเกี่ยวกับศาสตร์ด้านนี้มา แล้วก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับ NLP มามากมายเลยค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ และที่สำคัญก็คือเรียนจบกับโทนี่ โรบินที่สิงคโปร์มา แล้วก็ไปเรียนต่อค่ะ เป็น American Board Hypnosis ซึ่งอันเนี้ยค่ะจะเอามาเป็นการใช้ศาสตร์หนึ่งที่เอามาสะกดจิตบำบัด และทุกคนคิดดูสิว่า ถ้าเราทดลองคือมีสุขอะทดลองกลับมาใช้กับตัวเองนะคือเมื่อก่อนก็เทรดไม่ได้ค่ะ เรียนมาเยอะมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร สุดท้ายมาเนี่ยมีสุขก็เลยเอามาผนวกกันค่ะ เอาเรื่องของเทคนิคมาควบคู่กับพลังจิตใต้สำนึกนี้แหละค่ะ เอา NLP นี่แหละมาใช้ คราวนี้เนี่ยมีสุขบอกเลยค่ะว่า เคยเจ็บจริง แพ้จริง และล้มละลายจริงค่ะ เพราะที่ผ่านมาคือบอกเลยค่ะว่าเคยใช้ชีวิตที่ประมาท แล้วก็ไม่ได้วางแผนการเงินที่มันรัดกุมมากพอ และวันหนึ่งมีสุขก็เลยเข้าใจเลยค่ะว่า เทคนิคการเทรดนั้นมันมีผลแค่เพียง 10% ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเทคนิคนั้นไม่ดีนะคะ เทคนิคก็สำคัญมากค่ะ ทั้งนี้เนี่ยพลังจิตใต้สำนึกแล้วก็ mindset อันนั้นอะใหญ่กว่าเยอะมากเลย ขับเคลื่อนอีกตั้ง 90% ที่เหลือทั้งหมด ซึ่งมันเป็นก้อนใหญ่ค่ะ พอเริ่มเห็นเรื่องนี้ว่ามันสำคัญ มีสุขก็เลยลองเปลี่ยน ลองปรับค่ะ ไม่มีอะไรผิดถูกนะ แต่ว่าลองฟังดูค่ะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ พอมีสุขทำแล้ว ปรากฏว่าเริ่มเทรดเหนือจิตที่มันได้ถูกฝึก เฮ้ย มันรู้สึกนิ่งขึ้น และก็ผ่านการโปรแกรมใหม่ค่ะ ทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นว่ามีสุขก็คือเทรดน้อยลง และอะไร ผลลัพธ์มันต่างกัน แล้วก็เคารพ SL ค่ะ เคารพ SL หมายความว่ามันมีจุดที่ยอมรับความเสี่ยงได้ตั้งแต่แรก ก็เลยทำให้ใจมันเบา ถึงแม้ว่าโดน SL ก็ไม่รู้สึกอะไร ขอบคุณ SL ด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าไม่มี SL เฮ้ย พอร์ตเราสามารถล้างได้เลยนะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปใครมาฟังใน EP นี้แล้วเนี่ย ลองทำตามแผนดูค่ะ ปล่อยให้กำไรมันยาวขึ้น ทำตามแผน ไม่เทรดตามความกลัว ความแค้น จากที่เคยเทรดเยอะเทรดพังมาก่อน ก็จะกลายเป็นเทรดน้อยแต่กำไรมันคำโตขึ้นมากๆเลยนะ เพราะว่าที่สำคัญก็คือใจของมีสุขนี่แหละค่ะ มันดีขึ้น มันดีมาจากความรู้สึกข้างในค่ะ หลักๆแล้วเนี่ย ถามว่ามีสุขทำยังไง ก็คือวิธีการนะคะ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะ สิ่งที่มีสุขทำอะค่ะ เริ่มต้นก็คือว่าเอาศาสตร์ด้าน NLP เนี่ยมาใช้ใช่ไหมคะ เอามาต่อยอด แล้วเอาแนวคิดของหนังสือ Trading in the Zone เนี่ยก็มาต่อยอดเช่นกัน วิธีการง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ย ฟังดีๆค่ะ การเทรดเหนือจิตนั้นเริ่มต้นจากการที่เรานั้นสงบก่อนเก่ง ตรงนี้สิ่งที่มีสุขทำแล้วมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆก็คือว่า เมื่อก่อนเคยหาเทคนิคใหม่ๆ อินดี้ใหม่ๆ ระบบใหม่ๆ ถูกไหม แต่มันไม่ได้ผลเท่าที่ควร ก็เลยกลายเป็นว่า มายกระดับมาพัฒนาเรื่องนี้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนลองทำตามนะคะ ไหนพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะคะ วิธีการที่1คือ 1 พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่มาฟังย้อนหลังอะค่ะ เขาก็จะได้เหมือนได้สรุปกันไปพร้อมๆกันด้วย เราก็จะได้เข้าใจแล้วก็นำเอาไปใช้กันนะคะ ข้อแรกค่ะ 1 นั่งสมาธิสั้นๆก่อนเทรดค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะเริ่มทำกันก่อน อย่าเพิ่งกดเทรดทันทีค่ะ อาจจะทำประมาณ 3 นาที 5 นาที หรือถ้าเกิดว่าทำ 10 นาทีได้ก็ดีค่ะ จะบอกว่าการนั่งสมาธิไม่เกี่ยวกับศาสนาค่ะ ไม่เกี่ยวกับสายบุญสายบาปอะไรทั้งสิ้น แต่มันคือการได้ฝึกจิตของเราค่ะ ฝึกสมาธิของเราค่ะ เพราะเรื่องนี้มันจะช่วยพลังแห่งการโฟกัส พลังแห่งสติ ขณะที่เราลงสนาม การตัดสินใจการเทรด ทุกสิ่งทุกอย่างผลลัพธ์มันต่างกันมาก วิธีการทำแบบนี้นะคะ เริ่มต้นก็คือให้เราอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกเบา รู้สึกสบาย อาจจะเป็นที่นอนก็ได้ โซฟาก็ได้ หรือนั่งที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อหาที่นั่งได้แล้วนะ ก็ค่อยๆหลับตาค่ะ รู้สึกผ่อนคลาย หลับตา ยิ้มมุมปากเบาๆ ร่างกายผ่อนคลาย รู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย ตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นค่ะ เมื่อหลับตาอมยิ้มเบาๆแล้ว หายใจเข้าลึกๆ นับ 1 2 3 4 หายใจออกยาวๆ นับ 1 2 3 4 5 6 สังเกตร่างกาย ใจเต้นแรงไหม มือเย็นไหม หัววิ่งไหม ถ้าใจยังเต้นแรง เหมือนกำลังไปลงแข่งวิ่ง100 เมตรอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งเข้าไม้ค่ะ เพราะคุณกำลังจะทำให้จิตของเราตื่นตระหนก เวลาที่เราลงสนามนั้นจะทำได้ไม่ค่อยดีค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2 โปรแกรมจิตด้วยประโยคใหม่ค่ะ หลังจากที่ทำสมาธิเสร็จแล้ว ฝึกการโปรแกรมจิต ก่อนเปิดกราฟ มีสุขเองจะพูดกับตัวเองเสมอ เช่น วันนี้ฉันให้คุณค่ากับกระบวนการไม่ใช่กำไรต่อไม้ ฉันยอมรับ stop loss ก่อนกดปุ่มทุกครั้ง ฉันคือเทรดเดอร์ที่แพ้เป็นและชนะระยะยาว ฉันคือเทรดเดอร์เงินล้าน ฉันเข้าออเดอร์ในจุดที่ใช่เสมอ ฉันถอนกำไรทุกวัน ขอบคุณทองคำ ขอบคุณการเทรด ฉันรักการเทรดจังเลย พูดประมาณนี้ค่ะ ลองพูดเป็นประโยคตัวเอง หรือจะเอาคำของมีสุขไปพูดก็ได้นะคะ เราสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกด้วยประโยคอะไรก็ได้ค่ะ เป็นประโยคที่มันเข้ากับตัวตนของตัวเอง เข้ากับความรู้สึกของตัวเอง จะปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้หมดเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ฟังดูง่ายๆนะคะ ลองทำทุกวัน และมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ ผลลัพธ์ของเรา ค่อยๆทำนะคะ ทำไปทุกวัน แล้วจิตใต้สำนึกจะค่อยๆเปลี่ยน ตามวิธีที่ตอบสนอง เมื่อตลาดมันเปลี่ยนไป คือจริงๆแล้วตลาดเขาก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาทุกๆวัน ทั้งนี้ค่ะ เมื่อเราได้ฝึกจิตตัวเอง จิตของเรานั้นอยู่ในความรู้สึกที่มีสติ มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกที่มีความสุขทุกครั้งที่กดเทรด แบบนี้ค่ะ จะทำได้ดีมากๆเลย คราวนี้เนี่ย เวลาที่เทรดนะคะ หลักๆแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีสุขได้ลองทำอะค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย จะบอกว่าผลลัพธ์มันเปลี่ยนจริงๆนะ เน้นๆค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนั้นอยากเทรดเหนือจิตวันนี้เริ่มต้นจากการที่นั่งสมาธินั่งนิ่งๆนี่แหละ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆนะคะ นั่งนิ่งๆ ก่อนเทรดทุกวันเนี่ยลองทำดูนะ แล้วก็ให้ลองฝึกให้ความคิดของเรานั้นอยู่ในโหมดผู้สังเกตการณ์ค่ะ ไม่ใช่เป็นโหมดผู้ตื่นตระหนก และหลังจากนั้นค่ะ เมื่อเทรดแล้วนะ ให้เขียนกฎการเทรดแบบสั้นๆค่ะ เช่น เข้าไม้ เฉพาะตอนที่สัญญาณครบ ตามกฎที่ของตัวเองได้วางแผนไว้ค่ะ กฎของตัวเองคืออะไร เมื่อครบค่อยออกไม้ค่ะ ทำแบบนี้ก็จะทำให้ผลลัพธ์แตกต่าง ไม่ได้เข้าตามอารมณ์ความรู้สึก และถ้าที่สำคัญก็คือ ลองดูค่ะว่าความเสี่ยงที่ยอมรับได้นั้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อการเทรดในรอบนั้นๆค่ะ อันนี้ก็เอาให้ชัดนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้ดูค่ะว่าทุนตัวเองมีเท่าไหร่ ก็จะได้ลงสนามตามจุดที่ยอมรับความเสี่ยงได้ตั้งแต่แรกค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะ เคารพ SL ทุกครั้งค่ะ และเวลาที่เราเทรด อย่าลืมนะ พูดประโยคโปรแกรมจิตสัก 3 ประโยคก็ได้ค่ะ 5 ประโยคก็ได้ ลองปรับเปลี่ยนดูตามที่ได้ยกตัวอย่างไปข้างต้น หรือว่าจะพูดตามแบบมีสุขก็ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ลองทำดูค่ะ แล้วหลังจากที่เทรดจบในวันนั้นแล้ว อย่างน้อยให้บันทึกการเทรดทุกๆวันค่ะ เมื่อเราทำตามกฎ ทำทุกวัน ทำตามแผน มันก็จะมีแหละค่ะ ไม่มีหรอกว่าบางคนเนี่ย เฮ้ย มันจะต้องชนะทุกไม้ ฟ้าทุกไม้อะไรเงี้ย เป็นไปไม่ได้ ขนาดมีสุขยังทำไม่ได้เลย วันนี้ค่ะ ให้เราดูภาพรวมดูผลรวมค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกไม้ แต่ผลรวมแล้วเนี่ยมันเป็นบวก แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ถามตัวเองทุกๆวันนะว่า วันนี้ฉันเทรดมาจากแผน หรือฉันเทรดมาจากแผลกันแน่ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ลองพิมพ์กันมานะคะว่าเป็นอย่างไร วันนี้เนี่ยถามใจตัวเองค่ะว่าฉันพร้อมเปลี่ยน เมื่อพร้อมเปลี่ยนให้พิมพ์ตอบมาค่ะว่าฉันพร้อมเปลี่ยน และก็ลองนำสิ่งที่มีสุขแบ่งปันเนี้ยเอาไปใช้ดูนะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย สนใจเข้ามาอยู่ในกลุ่มเรียนรู้ฟรีด้วยกัน เข้าอยู่ในพื้นที่ เข้าใจหัวใจเทรดเดอร์ไปด้วยกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยกับการเทรดคนเดียว อยู่กับคนรอบตัวเขาไม่ค่อยเข้าใจเราเลย วันนี้ค่ะ ใครก็ตามแต่เนี่ย เข้ามาอยู่ใน community นี้ด้วยกันเนาะ มีสุขจะมาแบ่งปันค่ะ มีทั้งเทคนิคแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาการเทรดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย มีสุขก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ก็คือ Happy Trader Family เป็นกลุ่มเรียนรู้ฟรีนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเทรดเดอร์ที่เรานั้นสร้างขึ้นมาค่ะ มีสุขสร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่ออยากให้สังคมในบ้านเรานี้เติบโตทั้งเรื่องของการเงินและก็จิตใจยกระดับไปด้วยกันทั้งสองเรื่องค่ะ และถ้าใครเข้ามาตรงนี้แล้วเนาะ หลักๆแล้วอะค่ะ เพียงแค่เปิดพอร์ตแต่ยังไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะคะ เปิดพอร์ตเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยกันได้เลยค่ะ มีสุขก็จะมีแบ่งปัน เน้นเน้นเลยหลักๆเนี่ยมีสุขจะเน้นนะคะ เรื่องของ mindset จิตใต้สำนึก แล้วก็เทคนิคการเทรดที่เรียบง่ายแต่ใช้ได้จริง ทั้งนี้เนี่ยมีสุขเองนะคะ จะแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองในเรื่องของ NLP ด้วยนะคะ แล้วก็ เรื่องของ trading in the zone เนี่ย คือเวลาที่เราเทรดอะค่ะ เราเทรดในโซนของตัวเอง อันนี้แหละจะเข้าใกล้ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นเสมอ เราจะมาอยู่ด้วยกันเพื่อยกระดับโลกภายในไปด้วยกันค่ะ มีสุขเชื่อว่าถ้าใจเราดี วินัยเราแม่น วินัยเรานิ่งขึ้น กราฟมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นค่ะ แต่ผลลัพธ์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ ของขวัญพิเศษจากใจมีสุข เพื่อขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ มีสุขอยากมอบของขวัญพิเศษให้สำหรับใครก็ตามแต่ค่ะที่จริงจังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แจกฟรีเสียงสั่งจิตเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่ง วันนี้ค่ะเทรดเดอร์ผู้ชนะมั่งคั่งไวใจมีสุข อันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าลองเอาไปฟังนะคะ เปิดฟังก่อนนอน หรือว่าจะฟังก่อนเทรด หรือแม้กระทั่งระหว่างเทรดก็ได้ เอาไปฟังและรับมันเข้าไปนะคะ ขณะที่ฟังเสียงสั่งจิตนี้ และจะค่อยๆเปลี่ยนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองค่ะ ให้คุณนั้นเป็นคนที่นิ่งขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ในฐานะที่มีสุขก็เป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งที่ลองฝึกอะค่ะ แล้วมันใช้ได้จริงๆนะ วันนี้ค่ะ ไม่ลองไม่รู้ ลองเอาไปฟังค่ะ แล้วไปปรับใช้ดู แล้วถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วนะ รู้สึกอย่างไรค่ะ มาพิมพ์เม้นต์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าฟังแล้วเนี่ยการเทรดเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งนี้นะคะ ใครก็ตามแต่เนี่ยสนใจก็ทักไปที่บ้านเขียวค่ะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ มีสุข Money Story แล้วก็ทีมงานก็จะส่งลิงก์ให้นะคะ หรือว่ารายละเอียดอยู่ใต้โพสต์นี้ค่ะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ เข้าไปกดดาวน์โหลดได้เลย สุดท้ายนี้นะ ใครก็ตามแต่ค่ะที่รู้สึกว่า EP นี้ดีจังเลย รู้สึกชอบจังเลย ยังไงก็กลับมาฟังซ้ำได้นะคะ หรือว่าจะเซฟเก็บเอาไว้ก็ได้ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนเทรดเดอร์ที่เรารักปรารถนาดีกับเขาเนี่ย ก็สามารถแชร์พอดแคสต์นี้ให้กับเขา เผื่อว่าสิ่งนี้ค่ะ จะช่วยยกระดับไปด้วยกันนะ มีสุขอยากให้เทรดเดอร์ทุกคนรู้ว่าค่ะ คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณไม่เก่ง คุณไม่ได้แพ้เพราะว่าคุณไม่เก่งพอ แต่ว่าเพราะคุณยังไม่ได้ อยู่ข้างตัวเองจริงๆเท่านั้นเองค่ะ วันนี้เราไม่ได้เป็นแค่เทรดเดอร์ที่เฝ้าจอจนเหนื่อย แต่เราเป็นเทรดเดอร์ที่เป็นเทรดเดอร์เทรดเหนือจิต ชนะตลาด เพราะก่อนอื่นค่ะ เราชนะใจตัวเองได้ เราก็จะชนะตลาดได้เช่นกัน ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ย ฉันไม่อยากเดินคนเดียวอีกแล้ว ยังไงนะคะ เข้ามาอยู่ใน community ด้วยกันค่ะ ฝากแชร์เอาไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่าแชร์เก็บไว้ให้ตัวเองกลับมาฟังย้อนหลัง วันนี้ค่ะ เพื่อนเทรดเดอร์ที่คุณรัก คนหนึ่งได้ฟัง EP นี้ พอดแคสต์นี้ ชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับการแบ่งปัน วันนี้ค่ะ เรามาเจอกันในกลุ่ม Happy Trader Family ในบ้านของเรานี้เราจะเติบโตร่วมกัน ไม่ใช่แค่ตามล่ากำไร แต่มาตามชีวิตที่เราเลือกได้ค่ะ ด้วยรัก ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเทรด และถ้าเกิดใครจะมาอยู่ใน community ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมีสุขจะมีสอนฟรีด้วยนะ ยังไงแล้วนะคะ ก็สอบถามแอดมินได้เลยค่ะ เราจะมาเอาเป็นซีรีส์นะคะ ซีรีส์ก็คือเทรดเหนือจิตค่ะ มีสุขตั้งใจที่จะสอนฟรีเลยนะคะ 2 เดือนเต็มๆในกลุ่ม ยังไงแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่า community ของเราเนี่ยเริ่มเติบโตมากขึ้น มีสุขเชื่อว่าอย่างน้อยอะค่ะ 1 ชีวิตก็คือ 1 เทรดเดอร์เปลี่ยนใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่ 1 ชีวิต แต่มันคือ 1 ครอบครัว แล้ว 1 ครอบครัวคือกี่ชีวิต นี่แหละค่ะ คือความตั้งใจที่มีสุขสร้างช่องนี้ขึ้นมา มีสุข Money Story เนี่ย ก็คือมีความตั้งใจจริงๆนะ เพื่ออยากที่จะช่วยยกระดับศักยภาพในการทำเงินให้กับทุกคนค่ะ ยังไงแล้วมาติดตามใน EP ต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมีสุขเนี่ยจะเอาลิงก์ให้ด้วยเนาะสำหรับบางคนอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ Trading in the Zone ของ Mark Douglas ซึ่งเล่มนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นจิตวิทยาการเทรดที่ดีมากๆเลย เอามาอ่านปุ๊บเนี่ยไม่แน่นะคะ ผลการเทรดดีขึ้นแน่หรือเปล่าไม่รู้ลองดูค่ะ ลองเอาปรับใช้ดูเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีสุขเอามาทำกับตัวเองแล้วมัน work อะค่ะว่าเอ้ยวันนี้อะมีสุขก็อย่างที่บอกกับทุกคนแล้วว่ามันกว่ามันจะประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะก็คือหลงทางเหมือนกันค่ะลองผิดลองถูกเพราะว่ามัวแต่ไปมุ่งเน้นแต่เทคนิคอย่างเดียวแต่พอปรับใช้ค่ะเอาเทคนิคมาควบคู่กับจิตวิทยาการเทรดโอ้โหผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปจริงๆค่ะยังไงแล้วก็ลองนำไปใช้กันดูนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในพอดแคสต์ต่อไปค่ะด้วยรัก